สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงดาวย้ายกัน ซึ่งดาวพระเกตุนะคะจะมีการยกย้ายนะคะตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายนนะคะอยู่ยาวค่ะ จนถึงวันที่ 30 ธันวาคมเลยนะคะ อยู่กับเรานะคะเหมือนกับจะฉลองปีใหม่อยู่กับเราเลยแหละนะคะ ส่วนในเรื่องของคลิปนี้นะคะเป็นการทำนายสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ถ้าเกิดใครที่อยากจะดูเป็นในเรื่องของช่วงวันเกิดก็คือเป็นวันที่ 16 นะคะกรกฎาคมนะถึงวันที่ 16 สิงหา แต่ใครที่จะดูเป็นลัคนาก็ดูได้นะตามสะดวกเลยแล้วแต่ว่าเราจะอ้างอิงแบบไหนเท่านั้นเองนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคนที่ฟังคลิปนี้ด้วย แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีกรกฎด้วย เนื่องจากว่าการที่พระเกตุนะคะยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในครั้งนี้นะคะ ไปตกตำแหน่งลาภะค่ะนะคะ ลาภะคือมันเป็นความเฮงนะคะหมายถึงในเรื่องของโชคลาภนะในเรื่องของความมั่งคั่งความร่ำรวยการได้เงินมาง่ายๆ นี่เป็นไงแค่ฟังก็รู้สึกดีรู้สึกใจฟูแล้วใช่ไหมนะคะเดี๋ยวปิ๊งจะทำให้คุณใจฟูมากกว่าเดิมนะเพราะมันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมาหลายอย่างเลยนะคะเนื่องจากว่าชาวราศีนะคะกรกฎเองเนี่ยนะคะเป็นตำแหน่งก็คือธาตุน้ำ น้ำต้นนะคะรหัสธาตุประจำตัวเราคือเลข2ดาวจันทร์นะคะในเรื่องของการทำงานอะไรก็แล้วแต่บางทีเราอาจจะเหมือนกับ ทำงานแล้วก็คือจัดสรร เวลาไม่ค่อยดีนะคะระเบียบวินัยอาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นักนะคะพอมีดาวเกตขึ้นมาเนี่ยมันจะหมายถึงในเรื่องของการที่แบบเราทำอะไรแล้วเราลงตัวมากขึ้นนะคะเอาแค่ feeling เอาแค่ความรู้สึกของเรานะเราจะรู้สึก happy กับการใช้ชีวิตนะที่ผ่านมาอาจจะแบบใช้ชีวิตแบบลอยๆหมด passion หมดเป้าหมายนะคะแต่ณตอนนี้มันเปลี่ยนไปละนะคะดาวเกตจะเป็นในเรื่องของการที่มาเสริมกำลังเราทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกมีความสุขมากขึ้นนะคะไอ้ความสุขเนี้ยนะคะมันไม่ได้เป็นความสุขที่แบบจะต้องได้ของมีค่าหรือจะต้องได้อะไรชิ้นใหญ่แต่มันหมายถึงว่าการที่คุณเริ่มรู้สึกศรัทธาการที่คุณเริ่มเคารพตัวเองแล้วก็รู้สึกรักตัวเองมากขึ้นนั่นเองนะคะด้วยความที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นดาวที่ค่อนข้างมีในเรื่องของความหวั่นไหวที่ผ่านมาคุณอาจจะต้องการแบบให้คนมาชื่นชมนะคะหรือว่าต้องการให้คนเหมือนกับมาบอกเราหน่อยฉันเก่งนะแต่ตอนนี้ไม่นะคะดาวเกตเข้ามาเสริมความมั่นใจเลยมั่นมากแม่นะคะไม่เป็นไรฉันทำดีที่สุดแล้วแล้วก็การทำอะไรของคุณเนี่ยไอเดียความคิดต่างๆอ่ะมันก็กลายเป็นว่ามันโดนไปซะทั้งหมดอ่ะคนมันดวงดีเขาเรียกว่าช่วงจังหวะที่ดวงดีนะคะคราวนี้พอมาพูดถึงในเรื่องของงานเนี่ยถ้าเกิดใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์นะหรือเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการใช้ภาษา เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการใช้แบบ คอมต่างๆนะที่เป็นในเรื่องของแบบอิเล็กทรอนิกส์นะเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยขึ้นมามันส่งผลดีหมดเลยงานโคตรจะราบรื่นเลยนะการทำงานก็คือเป็นไปอย่างที่ใจต้องการนะคะไม่ว่าจะเป็นการประสานงานการพูดจาการเจรจากับใครเนี่ยมันเหมือนกับทุกอย่างมันดูลงตัวนะคะแทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะที่มันจะมีปัญหาอย่างเดียวก็อาจจะเป็นในเรื่องของการเงิน เนื่องจากว่าเงินเนี่ยนะคะในช่วงจังหวะนี้เนี่ยสภาพคล่องทางการเงินดีมากๆเลยนะคะแล้วก็มีในเรื่องของเกณฑ์การเสี่ยงโชคการเสี่ยงดวงที่ดีมากๆนะคะใครฟังคลิปนี้อยู่เนี่ย ควรที่จะต้องเล่นเลขแล้วนะเพราะมันโชคดีจริงๆนะคะคราวนี้โชคเนี่ยมันจะมาจากไหนนะตำแหน่งในเรื่องของตัวตนเนี่ยมันอาจจะมานะสองแง่เลยนะคะสื่อนำโชคของคุณเนี่ยก็อาจจะมาจากในเรื่องของการที่จะมีเพื่อนแนะนำหรือว่าจะมีคนมาขายลอตเตอรี่ให้นะคะบางทีเราเหมือนกับมันมาแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะมันขึ้นมานะคะ มันจะหมายถึงในเรื่องของการแบบคนมีโชคอะแล้วมันก็ได้โชคอย่างเช่นสมมุติว่าคุณเดินเดินอยู่มีคนเอาลอตเตอรี่นะมาขายคุณแบบนี้เป็นไงคะมันขึ้นมานะเป็นแบบนี้รวมถึงในเรื่องของการที่คุณจะทำอาชีพเสริมถ้าเกิดคุณทำอาชีพเสริมนะ คุณทำเกี่ยวกับออนไลน์นะโคตรจะปังเลยนะคะคนที่ทำธุรกิจอยู่บางทีช่วงที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกว่าธุรกิจดูซบเซาไปบ้างแต่ณจังหวะนี้ค่ะมาแล้วจ้านะคะขึ้นมานะดีแน่นอนแต่ต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะเพราะว่าการใช้จ่ายเนี่ยมันจะมีในเรื่องของความที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งนะคะในเรื่องของการวางแผนการเงินเท่าไหร่นักมันทำให้บางทีบางอย่างเนี่ยคุณจ่ายอะไรกับสิ่งที่ไม่จำเป็นนะคะคราวนี้นะคะเราจะมาดูกันถึงในเรื่องของสุขภาพด้วยนะสุขภาพเป็นยังไงนะตำแหน่งมรณะนะคะตกมาสุขภาพนะคะจะต้องระวังนะเกี่ยวกับในเรื่องของท้องไส้นะก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของช่องท้องอ่ะไม่ว่าจะเป็นระบบขับถ่ายนะท้องผูกท้องเสียนะคะหรือว่าเป็นกรดไหลย้อนเป็นแบบอาหารเป็นพิษอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับช่องท้องเนี่ยช่วงนี้มันจะมีเกณฑ์ค่อนข้างที่จะสูงนะคะก็ต้องดูแลกันไปนะคะส่วนในเรื่องของการไหว้นะคะ มันเป็นช่วงของแบบช่วงจังหวะที่ดีฉะนั้นเวลาตอนที่จะไปไหว้ค่ะนะคะ ด้วยความที่ว่ามีในเรื่องของลาภะยืนเด่นเป็นสง่าขนาดนี้แล้วนะคะชาวราศีนะกรกฎช่วงนี้นะคะก็คือให้ไหว้พระศิวลีเลยค่ะนะคะพระศิวลีเนี่ยเป็นตำนานอยู่แล้วนะท่านเดินไปที่ไหนก็คือมีคนโปรยเงินโปรยทองมาให้ซึ่งจะหมายถึงชาวราศีกรกฎการที่เราจะหยิบจับอะไรก็ได้เงินได้ทองอย่างที่ใจปรารถนาแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีการกราบไหว้พระศิวลีแล้วนะคะให้คุณลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงสักหน่อยนะคะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีอะไรบ้างนะเช่นไปตามสถานที่ตามวัดต่างๆแล้วก็ เป็นการเสี่ยมซีนะคะหรือว่าหาเลขอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนะบางคนแบบไปที่นู่นที่นี่ไปแบงก์มีบัตรคิวมีอะไรขึ้นมาลองค่ะนะพวกนั้นแหละได้หมดเลยเป็นสื่อนำโชคหมดเลยนะคะ โอเคนะก็ตามนี้เลยโอ้โหมัน มันดีจริงๆอะนะคะมันดีเป็นแบบติด1ใน2เลยนะสำหรับการโยกย้ายครั้งนี้นะคะจบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายทั้งหมดนะถ้าเกิดใครนะคะที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งนะคะสามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆกด Subscribe นะกดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ